สวัสดีค่ะ วันนี้มาแชร์วิธีทำหน้ากากผ้านะคะ แบบที่ไม่ใช้ยางยืดค่ะ เราจะใส่เป็นสายผ้าแทนนะคะสำหรับคนที่หา เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเอาไปเย็บด้านหน้าค่ะ ชิ้นเล็กนะคะ เย็บโค้งด้านหน้า แล้วก็เย็บข้างทั้งสองข้างค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำสายกันค่ะ สำหรับสายนะคะ ให้เราตัดผ้าสี่เส้นค่ะ ให้ตัดความกว้างสามเซนค่ะ ความยาวสี่สิบเซนนะคะ ตัดทั้งหมดสี่เส้นค่ะ ต่อไปให้รีดนะคะ ให้พับครึ่ง